นี้ก่อนเนี่ยทุกคน ให้ดูตรงนี้ก่อนนะขายดีขายไม่ดีวันนี้คืนแรกแกะไปกันขนาดนี้แล้วนี่ โอ้ นี่นะแบบโอ้โห นี่ให้ดูแบบ เฮ้
แบบเรียวๆเลยครับ
เรียวๆเลยแบบโอ้ยเห็นแล้วแบบ ที่ทำนะ
เข้ามาใต้คอมเมนต์ของคลิปพี่ก็ได้เลยนะครับ
คอมเมนต์เข้ามาเลยใครที่แบบไม่มีงานทำนะครับแล้วก็
ใช่ครับผมเรารับเป็นพาร์ทไทม์นะครับตามจังหวัดต่างๆที่เราไปตั้งนะครับผม
นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันทางร้านได้นะครับนี่
ครับผม ไม่เลี่ยงมากครับ
สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมอยู่ที่ งานมรดกโลกอยุธยานะครับผมมาเจอร้านนี้เลย <laughs> โอ้ยอันนี้บอกเลย
แกะลุงต้อย
เป็นเมนู ยอดฮิตนะสำหรับเมนูนี้นะครับนี่ให้ดูก่อน นี่นะอันนี้เป็น ข้าวปลาแกะนะครับอันนี้เป็นปลานิลเดี๋ยวให้ดูวันนี้ก่อนเนี่ยทุกคน ให้ดูตรงนี้ก่อนนะขายดีขายไม่ดีวันนี้คืนแรกแกะไปกันขนาดนี้แล้วนี่ โอ้ แล้วข้างหลังนู่นเขากำลังเตรียมทอดกันอยู่นะครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเขาก็ทำใหม่สดที่ร้านเลยนะครับเดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนแม่ค้าสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ข้าวปลาแกะลุงต้อยค่ะ
นี่ข้าวปลาแกะลุงต้อยนะครับนี่
ทอดใหม่ๆแกะใหม่ๆเลย
ก็เป็นข้าวอันนี้เป็นปลานะปลานิล
ปลานิลค่ะพี่
นะครับ เป็น
ปลาสดๆเลยนะคะใช้ปลาออกค่ะแล้วก็ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ
นะครับให้ดูแบบ นี่คนนี้ก็แกะไม่หยุดเลยนะ <laughs> แกะแบบ
ทานข้าวไปเลยนะข้าวหอมมะลิสุรินทร์เท่านั้นเพราะนุ่ม
แกะ อ๋อนี่ต้อง request ด้วยคือต้องเป็นข้าวหอมสุรินทร์
ใช่
นะครับ
ค่ะ
สุรินทร์กับศรีสะเกษสองที่ครับผม
สองที่นะแต่นี่ยอมรับนะข้าวสุรินทร์อร่อยจริง
นุ่มแล้วก็หอมด้วย
ใช่
ค่ะ
แพ็กเกจจิ้งก็อย่างดีครับ
อย่างนี้นะครับนี่
แล้วก็เราก็มีมันเป็นข้าวปลาแกะธรรมดาพี่แต่เรา
แต่พริกน้ำปลาอร่อยมาก
รูปแบบ การนำเสนอของเราก็คือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ครับ
ประมาณนี้
เอาไทยไปผสมญี่ปุ่น
ใช่ครับผมก็มันจะยกระดับได้ครับ
<laughs> ยกระดับนะ
พี่แต่ว่าปลานิลน่ะเป็นปลา
จากญี่ปุ่นนะครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นสายพันธุ์ที่ในหลวงรัชกาลที่9นำเข้ามานะครับ
ใช่นะครับ
ไม่เอา
นี่ให้ดู
ไม่เอาครับ ตอนนี้
โอ้นี่รูปหล่อเราก็แกะไม่พูดไม่จา <laughs> ดึงแกะอย่างเดียวเลย
ใส่ไข่ไหม
นะ นี่ข้างหลังเขาก็ยังทอดกันอยู่นะครับยังทอดไม่เสร็จเลยแต่ว่า ไม่สะดวกเข้าไปข้างในนะวันนี้เดี๋ยวขอดูตรงนี้แล้วกันนะครับที่เขาทอดเสร็จแล้วนะ ก็คืออันนี้ของที่ร้านนี่จะมีกี่ราคา
มีสองราคาครับผม
มีสองราคานะครับมี
ครับถ้าเบื่อใส่ไข่ก็จะ60ครับผมถ้าเบื่อไม่ใส่ไข่ก็จะ50 บาทครับผม
อ๋อถ้าอย่างนี้50 บาทคือแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าใส่ไข่แบบนี้อ๋อนี่จะเป็นไข่มะตูม
ครับผม ครับผมมาตุ้มทุกลูกครับ
นี่อย่างนี้โอ้โหเยิ้มๆนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ60
ครับผม
บาท
ครับผม
นะครับ
ครับ
สั่งได้เลยนะคะ
ในสั่งได้เลยนะครับกล่องละ50 บาทกับ60 บาทถ้ามีไข่60
กล่องครับ
บาทนะครับไข่เยิ้มๆเลยอร่อยมากไข่มะตูม ยิ่งเจอไอตัวน้ำพริกเนี่ย
เอา60 บาทสองค่ะ
ครับ
นะบอกเลย
เอาเป็นยางมะตูมได้ไหม
ยางมะตูมทุกลูกเลยครับผม ต้มหม้อเดียวกันครับพี่
รับประกันเปิดให้ดูได้ด้วย
ครับผมเปิดดูได้เลยครับ
นี่นะมินิแม่ค้าก็แกะไม่หยุดเลยนะครับนี่เขาจะมีแบ่งกันนะครับก็คือฝั่งเนี้ย จะเป็นฝ่ายถอดอะไรนะ
สวัสดีครับพี่
ถอดก้าง
ใส่ไข่ไม่ใส่ไข่ครับ
นะ อันนี้ของแม่ค้าก็จะเอาใส่กล่องนะครับตักข้าวใส่กล่องอย่างเดียว
มาตูมทุกกล่องนะฮะ
นะ
นี่รับประกัน
นี่ส่วนทางพี่ผู้ชายนี่คือ
ครับ
ขายรับตังค์นะครับ
ครับ
เขาก็จะแบ่งกันอย่างนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนอยากให้ทุกคนเห็นตัวน้ำพริกตัวนี้ นี่นะแบบโอ้โห นี่ให้ดูแบบ
แบบเรียวๆเลยครับ
เรียวๆเลยแบบโอ้ยเห็นแล้วแบบ แอบน้ำลายไหลอ่ะบอกเลยนะครับ
60ครับสวัสดีครับคุณพี่
เอากี่กล่องดีครับ
ได้เลยจ้า
50 บาท60 บาทนะครับ60มีไข่1ฟองไข่มะตูม
สวัสดีจ้าพี่จ๋า
ได้ค่ะ
ครับผม
นี่อันนี้ของพ่อค้านี่ใช้ปลาวันกี่เท่าไหร่
ขั้นต่ำก็200โลครับผม
200 โลนะครับถ้านับเป็นตัวนับไม่ได้เนาะ
แล้วเป็นตัวก็
ประมาณพัน
น่าจะ 400
4,000 ไหม เดี๋ยวนะตกลง
ประมาณ400ตัวครับผม
400 ตัวนะโอเค ก็ คูณ2ก็ตัวหนึ่งประมาณเกือบครึ่งโล
ตัวละครึ่งโลเท่านั้นครับ
นะครับ
ครึ่ง5 ถึง 6 ขีดเท่านั้น
5-6 ขีดนะครับในให้ดูแล้ว ตัวไซส์ปลาเนี่ยครับตัวใหญ่นะทุกคน
สวัสดีครับคุณพี่
นี่ข้าวปลาแกะไหมครับ
สั่งได้นะครับผม
ปลานิลทอดกรอบๆอร่อยอร่อยบอกเลยร้านนี้ นี่นะทุกคนให้ดูเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นไข่มะตูมนะครับที่เราเปิดให้ดูไปเมื่อกี้นะ อันนี้คือราคา60 บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น50 บาทแล้วก็จะมีตัวเขาเรียกอันนี้เป็น
น้ำจิ้มครับผม
น้ำจิ้มใช่ไหม
พริกน้ำปลาครับผม
พริกน้ำปลา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอตัวปลานิลตัวนี้หรือว่าตัวไข่มะตูมตัวนี้นะครับเจอไอ้น้ำปลาพริกน้ำปลานี้เข้าไปนะ เด็ดนะบอกเลย
มันเป็นของที่ง่ายๆนะครับแต่เราทำให้มันมี texture ขึ้นแล้วก็มีการนำเสนอขึ้นก็จะออกมาเป็นรูปแบบที่ดีนะครับผม
นะครับ
ก็ถือว่าผลตอบรับดีอยู่ครับ ทุกงาน
ในทุกงานก็ร้านนี้ก็อยู่จนจบงานเนาะก็งานเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่15ครับผมถึง24ครับผม
14 15 ถึง
ครับ
24นะครับนี่แล้วถ้าเกิด คนที่เขาดูแล้วพลาดงานนี้งานหน้าไปที่ไหนต่อ
งานน่าจะไปจันทบุรีครับผม
จันทบุรี
ครับแล้วก็
งานอะไรจันทบุรี
งานประจำปีจันทบุรีครับผม
นะ
ครับผม
ก็พี่น้องชาวจันทบุรีลองไปพิสูจน์ชิมกันเสียให้ได้
ครับ
นะครับนี่นะสำหรับร้านนี้นะครับก็สังเกตป้ายนะครับนี่ นะครับแล้วก็ สังเกตแม่ค้าเพราะเมื่อกี้แม่ค้าบอกว่านี่คือสไตลิสต์ <laughs> เป็นคนออกแบบ เครื่องแต่งตัวให้นะ
ใช่ครับผม
นะครับ นี่ก็จะแกะไม่หยุดนะเขาข้างหลังนู้นก็ทอดไม่หยุดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวของที่ร้านนี่เมื่อกี้ที่คุยกันเห็นบอกว่าจะพยายามขยายให้ได้สาขาเผื่อบางทีงานชนกันนะเนาะ
ใช่ครับผมครับพยายามกำลังสร้างทีมอยู่ครับ
ตอนนี้กำลัง ขยับ กำลังสร้างทีมอยู่ใครมีความสามารถนะครับอยากมาร่วมงานติดต่อหาทางร้านนะ
ครับผมได้เลยครับ
<laughs> อย่าติดต่อหาผมไม่มีงานได้ทำนะ
เข้ามาใต้คอมเมนต์ของคลิปพี่ก็ได้เลยนะครับ
คอมเมนต์เข้ามาเลยใครที่แบบไม่มีงานทำนะครับแล้วก็
ใช่ครับผมเรารับเป็นพาร์ทไทม์นะครับตามจังหวัดต่างๆที่เราไปตั้งนะครับผม
นะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันทางร้านได้นะครับนี่
ครับผม ครับผม ไม่เลี่ยงมากครับขอให้ใจโอเค
นะขอให้ม
นิสัยโอเคเราก็
ีใจ รักบริการ
ใช่ครับผม
ชอบงานขาย
ครับผม
นะครับถ้าเป็นผู้หญิงสวยๆพิจารณาเป็นพิเศษ
มาได้เลย
<laughs>
ครับผม แต่สวยก็แฟนผมไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รับ
ไม่รับ <laughs> คือคุณพี่เจ๊ต้องยืนหนึ่ง
ครับผมเจเป็นนี่ต้องยืนหนึ่งครับ
นะ <laughs> เดี๋ยวเจ๊ชื่ออะไรนะ
เบนนี่ค่ะ
เจ๊เจนนี่นะครับ
เป็นนี่ครับ
เจนนี่เป็นนี่ <laughs> สั่งได้เลยนะครับข้าวปลาแกะนะอร่อยมากนะครับ
ค่ะ ไข่แกะใหม่ค่ะพี่ร้อนๆเลยนะคะ
พอแล้ว
คนขายดีไฟไม่ดับด้วย
<laughs> เดี๋ยวพอดีแม่ทักมา <laughs> อันนี้ไฟดับ อันนี้ก็ไฟดับแต่ทำไมอันนี้จ่ายเงินพิเศษหรือเปล่า
ที่นี่ครับ
<laughs> นะ โอเคก็คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับแล้วก็
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับ นะแล้วถ้าเกิดมาเที่ยวงานมรดกโลกนะครับหิวหิวเดินมาเลยร้านนี้นะครับเมนูง่ายๆนะแต่อร่อยแบบ ระดับภัตตาคารบอกเลยอย่างนี้นะ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ 92ครับ